กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา เพื่อส่งเสริมฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน ผ่านการสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยดำเนินการร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่าย ภาคส่วนต่างๆ ทั้ง เจ็ด ภาคี โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอน ตามกลไกการขับเคลื่อน สืบสานศาสตร์พระราชา เพื่อการปฏิรูปประเทศ โดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานของการพัฒนา มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกครัวเรือน และพัฒนาคนให้มีความรู้ และปรับตัวให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข โครงการที่ประยุกต์การใช้ศาสตร์พระราชา และน้อมนำเอาแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่สิบ ทฤษฎีที่ทรงพระราชทานไว้ให้ในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม มาประยุกต์กับแนวคิดการพัฒนาพื้นที่ และการออกแบบเชิงภูมิสังคมไทย เพื่อการพึ่งตนเองในรูปแบบโคกหนองนา โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการและกิจกรรมร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์ไปประดับบนป้ายโครงการ จังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้จัดกิจกรรมโคกหนองนาอารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต่อยอดพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา สู่การพัฒนาพื้นที่แบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การเปิดป้ายโครงการประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำดีถวายเป็นพระราชกุศล การปลูกต้นรวงผึ้ง ต้นไม้ประจำพระองค์ และการปล่อยปลา การมอบต้นไม้ให้แก่กลุ่มองค์กร เครือข่ายโคกหนองนา และผู้เข้าร่วมกิจกรรม เยี่ยมชมนิทรรศการ แสดงผลความสำเร็จการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาอารยเกษตร จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจกรรม เปิดป้ายศูนย์เรียนรู้ แกเปะโคกหนองนา พัฒนานุสรณ์ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้อารยเกษตรของจังหวัดกาฬสินธุ์